สวัสดีจ้าพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมากะยังบ่ทันได้อาบน้ำค่ะพี่น้อง มา มา <laughs> ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็มากินข้าวกันค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวมื้อวานนี่เนาะค่ะ เฮ็ดข้าวจี่กิน ข้าวจี่ทาไข่ แล้วก็ไปบ้านปู่เบิดมื้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นเบิดมื้อแล้วก็เคิ่งมื้อ เบิดเคิ่งมื้อละจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้องเนาะ ฝนตกอากาศเย็นเนาะค่ะ อาหารมื้อนี้ก็มีหมกปลาซิวค่ะพี่น้อง หมกปลาซิวเอามาจากทางพี่เก๋ พี่เก๋ลาวมาแต่บ้านค่ะพี่น้อง ลาวก็ส่งมาสู่กินค่ะพี่น้อง มาค่ะ หมกหม้อปลาซิวนะคะพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บพี่น้อง หมกใส่ผักกะแยง แล้วก็ผักกระเทียมป่า <laughs> แซ่บ นี่พาพี่น้องกินอาหารจานเดียว แซ่บ ฮ้อน ข้าวเหนียวกะนิ่มดีดีพี่น้อง เพราะว่าข้าวเก่าอะค่ะ ข้าวเย็น เมื่อวานนี่ไปนั่งฟังเขาเจ้าคุยกันแล้วก็อยากนอนพี่น้อง ผักไส้เกิดยากนะพี่น้องเนาะ ผักไส้แม่ อ่อมขมๆ คือสิแซ่บ เนาะพี่น้อง ลูกๆ พี่น้อง บ่พากันไปไสล่ะค่ะ เฝ้าอยู่หม่องนี้นะ ฝนตกว่าสิไปเอาอันกระสอบออกจากต้น เอาถุงคลุมไว้ต้นหญ้าตั๊กแตนนะพี่น้อง นางหนึ่งนอนฝัน คันอิงอิงอยู่ ถือมาบักขาพุ่น ทีแรกว่าสิเอาอันส้มกระเทียมป่ามากินนำพี่น้อง มันละลายบ่ทัน ลืมเอาออกมา ละลายบ่ทัน <laughs> เอาแช่ช่องฟรีซไว้ คันมันได้หิวบ่ถ่าได้พี่น้อง คันเย้าหิวข้าว เย้าถ่า เย้าเจ็บท้องเลย ถ่าบ่ได้ เป็นโรคกระเพาะ มื้อนี้ฝนตกคือจั่งสิบ่ไปไสมาไสดอกพี่น้อง หนาว ปลาซิวนะพี่น้อง หากินยากเด้พี่น้อง ปลาซิวอยู่นี่เด้อ มา พี่น้อง ข้าวเย็น ข้าวเย็นพี่น้อง เมื่อวานนี้จี่ข้าวจี่ กินฮองท้องไปหาปู่ มื้อนั้นก็เฮ็ดไว้ก็บ่ได้อยู่บ้านนะคะพี่น้อง เลยบ่ได้กิน นำมาอุ่นข้าวเย็น อุ่นข้าวเย็นสองมื้อ มื้อนี้บ่ได้มาหรอกค่ะ กินข้าวเย็นเบิดก่อน เสียดายของ ข้าวแพง ขนาดเจ้ากินข้าวราคาถูกสุดเลยเนี่ย ผัก เดี๋ยวเอาคลุกกันเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่ทีหลังเนี่ย คลุกกันเลย อ่ะค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่แหละเนาะค่ะ เดี๋ยวเยาไป ขอตัวไปพาลูกไปย่างก่อนค่ะ สวยล่ะ มื้อนี้ก็สินั่งย่างอยู่ไกลดอกค่ะ บ่ไปไกลดอก เพราะว่ามันหนาวค่ะ มื้อนี้มันเป็นแฉะๆ นะ ฝนตกค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้อง กราบขอบคุณหลายค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า